โอ๊ยชุดอะไรอ่ะน่ารักจะบิงแต่แบบนี้ไม่เข้าอ่ะไปไปเปลี่ยนเป็นแบบอื่นดีกว่า <laughs> มันต้องผสม อ่ะชุดหมีนี้เข้าอาทิตย์นี้นะทุกคน ใส่หัวขาวไปแล้วต่อไปก็ใส่กางเกงขาวบ้างเลยกัน แล้วก็รองเท้าเขียวนี่เป็นไงเย้ตึงว่ะตึงเหมือนหนังยางเลย <laughs> พี่หมีน่ารัก โอ้ยร้อน <laughs> หมัดไฟ <laughs> เข้าอาทิตย์นี้เหมือนกันนะคะ ไปเล่นเกมกันดีกว่า หอปืนอะไรอ่ะคิดว่าเครื่องดูดฝุ่น <laughs> เฮ้ยแล้วทุกคนดูเวลายิงมันมีเกาะให้ด้วยน่ารัก ดูไปดูมาแอบขายล่มอยู่นะอ้อยแล้วก็ไปลาดใครมาก็ไม่รู้ <laughs> งั้นอ้อยรถติด <laughs> ทุกคนรถมันติด <laughs> ดูดิเมื่อกี้ขับมากับตะวันอะอยู่ๆมันก็เหินแล้วก็ลอยไปติดตรงนี้เลยอะอ้อยแล้วนี่เสาอะไรเนี่ยเสาเรียก ยู เอฟ โอ เหรอคะ <laughs> เอ้าเอ้ามือใบตุยแล้วไอ้ปุ่มนี้ทุกคนตอนแรกคือไม่ได้อ่านว่ามันคืออะไรก็กดไปเลยจ้าคิดว่าเป็นปุ่มชุบ <laughs> ที่ไหนได้